และนี่คือพีระมิดที่ถูกพิสูจน์แล้วว่าเก่าแก่ที่สุดในโลก บอกเลยว่านี่ไม่ใช่แค่ภูเขาหินธรรมดาธรรมดา แต่คือสถานที่โบราณที่อาจเขียนประวัติศาสตร์โลกใหม่ทั้งเล่ม เพราะนี่คือกุนุง ปาดัง พีระมิดโบราณที่ถูกซ่อนไว้นับหมื่นปี กุนุง ปาดังตั้งอยู่ในจังหวัดชวาตะวันตกประเทศอินโดนีเซียครับ ภายนอกดูเหมือนแค่ภูเขาหินปกติ แต่พอมีการสำรวจด้วยการยิงคลื่นแม่เหล็กลงไปใต้ดิน นักวิจัยถึงกับช็อก พบว่าภายใต้ภูเขานั้นมีโครงสร้างซับซ้อนของสิ่งก่อสร้าง ซ่อนอยู่เป็นชั้นๆ ซึ่งดูเหมือนจะมีคนสร้างมาหลายยุคหลายชั้น เหมือนการอัปเดตซอฟต์แวร์ จนสุดท้ายนักวิจัยก็เจอห้องใต้ดิน และช่องว่างลึกลงไปหลายเมตรเข้าจนได้ บางคนถึงกับบอกว่าที่นี่อาจเป็นที่ฝังอารยธรรมก่อนประวัติศาสตร์ ที่พีคที่สุดคือผลการวิจัยจากนักธรณีวิทยาชื่อดังของอินโดนีเซีย ด้วยการหาอายุด้วยคาร์บอนกัมมันตรังสี บ่งชี้ว่าโครงสร้างอาจมีอายุตั้งแต่ 16,000 ถึง 27,000 ปี เฮ้ย นั่นมันก่อนยุคน้ำแข็ง ก่อนฟาโรห์และก่อนมนุษย์จะมีตัวหนังสือใช้ด้วยซ้ำ ยิ่งไปกว่านั้น กุนุง ปาดังยังแผ่พลังงานแม่เหล็กลึกลับ จนอุปกรณ์บางอย่างใช้ไม่ได้ ราวกับพีระมิดนี้ยังมีชีวิตอยู่ และกำลังรอใครบางคนมาปลุกความลับให้ตื่นขึ้นอีกครั้ง